2A นะครับ 2A นะ โอเคนะครับอ่ะเป้าล่างครับเป้าล่างครับ โอ้ย 2A อีกแล้วนะครับ เบื่อตรงนี้ผมก็เบื่อนะ เบื่อเบื่อเด็กล้มหมดนะฮะ ผมคิดว่าจะน่าจะมีคนเกลียดผมมากขึ้นนะผมโอเคนะ อ้าวดูเป้านี้นะครับ โอ้ย 2A อีกแล้วนะฮะ น่ารักมากเลยนะฮะ โอ้ย 2A อีกแล้วครับท่านผู้ชม ตายแล้ว นานๆได้ยิงทีต้องขออภัยด้วยนะฮะพอดีลูกเขาให้มา10 กว่านัดเมื่อกี้ โอเคนะครับขอบคุณนะครับหยิบจับปืนทุกครั้งนะครับเก่งไม่เก่งไม่ใช่เรื่องปัญหานะครับแต่ว่าการหยิบจับปืนนะครับอย่าลืมกดความปลอดภัยนะครับ เมื่อไม่ยิง นะครับหรือเมื่อยิงจบปืนจะต้องไม่มีลูกกระสุนนะครับขอบคุณนะครับ